ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หกร้อยสิบหกร่างสีทองนั้นคำรามลวดลายสีแดงเข้มปรากฏบนผิวในดวงตามีแสงสีแดงนอกจากนี้คลื่นสีทองที่น่ากลัวก็ทำให้มิติถึงกับสั่นสะเทือน นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครที่อยู่ภายใต้ระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงจะประจันหน้าได้ เมื่อเผชิญหน้ากับแรงกดดันที่เล็ดลอดออกมาจากร่างสีทองนั้น แววไร้ความปราณีก็ปรากฏบนใบหน้าของมั่วเหอโหย ในมุมมองของเขา ข้อเสียเปรียบก่อนหน้าเป็นเพราะร่างสีทองไม่ทันตั้งตัวแต่ตอนนี้เขาควบคุมได้อย่างแข็งแกร่งความสามารถในการต่อสู้ของมันจึงน่ากลัวเพิ่มไปอีก แม้ข้าจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ แต่วันนี้แกได้เป็นง่อยแน่ มั่วเหอโหยเนี่ยพูดขึ้นจิตก็เคลื่อนไหวร่างสีทองเข้มกระทะยานออกมา ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่สามารถมองเห็นตำแหน่งที่แท้จริงได้ เมื่อทุกคนที่อยู่นอกเจดีย์เห็นภาพนี้หัวใจพวกเขาก็สั่นไหวพวกเขารู้ว่ามั่วเหอโหยปลุกจิตสังหารขึ้นมาแล้วร่างสีทองนั้นน่ากลัวมากอาจมีเพียงแค่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนคันเซิงที่ปราบมันได้ ครั้งนี้มู่เฉินสร้างความโกรธแค้นให้กับมั่วเหอโหยมากเกินไป ทว่าเมื่อเทียบกับสายตาคนพวกนั้น มู่เฉินก็ดูสงบมากมีเพียงแค่ความประหลาดใจที่มองร่างสีทองเขารู้สึกอึ้งกับความผันผวนที่มาจากร่างสีทองเข้มนั้น ไม่รู้จริงๆว่ากาฝากนี่เขมือบแกนอมตะของร่างมหาเทพนิรันดร์ไปแล้วเท่าไหร่ถึงได้แข็งแกร่งมากเพียงนี้ ทว่าตัวมู่เฉินไม่ได้กลัวเพียงแค่พยักหน้าให้ภาพเงาข้างตัวที่ถูกห่อหุ้มด้วยรัศมีลึกลับ ภาพเงานั้นเริ่มสั่น ก้าวออกไปยืนเบื้องหน้ามู่เฉิน ร่างสีทองนั้นคำรามชกหมัดออกไปพร้อมกับลำแสงมากมาย มันบรรจุไปด้วยพลังแห่งแกนอมตะ แม้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะปลายสุดอย่างมั่วเหอโหยก็ถูกฆ่าได้ในพริบตาเดียวเผชิญกับหมัดนี้ภาพเงาลึกลับไม่ได้ขยับเพียงแค่ยื่นมือออกไป พลังดูดก็ดูดมันเข้ามา เมื่อคลื่นนั้นทำลายล้างสัมผัสกับฝ่ามือก็กลายเป็นเชื่องลงมันห่อหุ้มรอบๆภาพเงานั้นและลดขนาดลงก็จะถูกกลืนกิน อะไรน่ะใบหน้ามั่วเหอโหยเปลี่ยนไปเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าภาพเงาลึกลับจะสามารถแก้ไขการโจมตีนี้ได้อย่างง่ายดายเช่นนี้เป็นไปได้ยังไง มั่วเหอโหยกัดฟันเขาควบคุมร่างสีทองเข้มอีกครั้ง ร่างสีทองก็คำรามปลดปล่อยพลังที่ราวกับมังกรยักษ์พุ่งเข้าใส่ภาพเงาลึกลับนั้นทว่าภาพเงาลึกลับไม่ได้เร่งรีบเมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีนั้นเนื่องจากทุกกระแสทานสีทองเข้าใกล้จะกลายเป็นอ่อนโยนมากก่อนที่จะถูกกลืนกินด้วยเหตุผลนี้จึงเกิดสถานการณ์ผิดปกติขึ้นมาไม่ว่าร่างสีทองเข้มจะโจมตีแบบไหนพลังก็จะอ่อนลงและสลายไปเมื่อเข้าใกล้ภาพเงาลึกลับ เมื่อมองไปที่ฉากนี้มู่เฉินเองก็ยิ้มโดยไม่ได้แปลกใจ ถึงยังไงร่างสีทองเข้มก็เป็นเพียงกาฝากและแหล่งที่มาของพลังงานก็คือพลังของร่างมหาเทพนิรันดร์ในเมื่อร่างมหาเทพนิรันดร์ของแท้อยู่ที่นี่การใช้พลังส่วนนี้โจมตีก็เหมือนใช้ซาลาเปาปาใส่สุนัขไม่มีทางได้กลับคืนมาหรอกหลังจากการโจมตีหลายครั้งบวกกระถูกกลืนกินโดยร่างมหาเทพนิรันดร์ของแท้ รัศมีของร่างสีทองก็เริ่มจางมันรู้สึกถึงการสูญเสียพลังงานอย่างต่อเนื่อง ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธ ดวงตามันมองไปยังร่างมหาเทพนิรันดร์ด้วยความโลภแม้อีกฝ่ายจะน่ากลัวก็ตามแต่ถ้าสามารถกลืนกินร่างโบราณก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ มากจนหลุดพ้นจากความวุ่นวายกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกได้แท้จริงเมื่อต้องทนทุกข์กับการสูญเสียครั้งใหญ่ มันก็ไม่กล้าใช้แก่นอมตะอีกแล้ว ร่างกายเริ่มบวมขึ้นพลังทำลายล้างเริ่มปรากฏ ยักษ์สีทองนั้นกระทืบเท้าทีหนึ่งปรากฏเบื้องหน้าร่างมหาเทพนิรันดร์จากนั้นก็โจมตีด้วยหมัด หมัดนั้นเต็มไปด้วยพลังแข็งแกร่งแม้แต่มิติยังทนไม่ได้แต่เมื่อหมัดนั้นกำลังจะโดนร่างมหาเทพนิรันดร์มือก็ยื่นออกไปปิดกั้นหมัดเบาๆ เมื่อสัมผัสกันแล้วเสียงโลหะดังมิติก็พังลงแต่ที่น่าตกใจคือภาพลึกลับราวกับศิลายืนนิ่งไม่ไหวติ่งส่วนร่างสีทองนั้นกลับถูกเหวี่ยงออกไปร่างสีทองเข้มก็ทรงตัวได้ยังไม่ทันได้ส่งเสียงภาพเงาลึกลับก็ปรากฏขึ้นและกระแทกฝ่ามือลงไปยังหน้าอกของมัน เสียงก็ดังหน้าอกของร่างสีทองเข้มยุบตัวและกระเด็นออกไป ในเวลาสิบลมหายใจต่อมาร่างสีทองเข้มก็ราวกับลูกบอลบินไปบินมาภายใต้ฝ่ามือที่แผ่วเบาทุกครั้งขนาดของร่างสีทองเข้มจะลดขนาดลงด้านนอกเจดีย์ทุกคนเนี่ยสูดหายใจด้วยความกลัวไม่มีใครเคยคิดมาก่อนว่าร่างสีทองนั้นจะไร้พลังขนาดนี้ในมือของภาพเงาลึกลับนี่ไม่ใช่การต่อสู้ในระดับเดียวกันเลย แม้แต่ชิงเหยียนจิ้งฟูทูเฉียนก็ตกใจทั้งสองมองหน้ากันพวกเขาไม่คิดเลยว่ามู่เฉินจะมีไพ่ตายที่น่ากลัวแบบนี้ด้วยร่างลึกลับนั้นคืออะไรกันแน่ หัวใจพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัยเพราะพวกเขามองผ่านกระจกเท่านั้น แม้แต่จอมยุทธคูพลังเทียนจี้จุนคันเซิงก็ไม่อาจรับรู้ได้ทั้งหมด ผู้อาวุโสเผ่ามั่วเหอเองก็มีใบหน้าเขียวคล้ำ ขณะมองไปยังมั่วเหอเทียนที่จับโต๊ะแทบจะพังโต๊ะอยู่แล้วบ้าเอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้มั่วเหอโหยได้รับร่างมหาเทพนิรันดร์ไปแล้วไม่ใช่หรือทำไมถึงอ่อนแอขนาดนี้กันและเงาลึกลับนั้นคือตัวอะไรกันแน่ มั่วเหอเทียนมีแต่ดวงตาเย็นชา เขารู้สึกอยากจะตะโกนออกมาในใจ การปะทะเกิดขึ้นอีกครั้งร่างสีทองเข้มก็ถลาไป ร่างเต็มไปด้วยบาดแผลรอยฝ่ามือมากมายประทับอยู่บนร่างกายซึ่งฝ่ามือเหล่านั้นวูบวาบไปมาพร้อมกับแสงราวกับอัญมณีที่กัดกร่อนร่างกาย อยู่ตลอดเวลาทำให้แสงสีทองเข้มยิ่งสลัวลางมากขึ้น เมื่อรับรู้ถึงสถานการณ์นี้ร่างสีทองเข้มก็ยิ่งรู้สึกกระวนกระวายจากนั้นก็หลุดพ้นจากการควบคุมของลวดลายสีแดงเข้มและฟื้นตัวกลับมาเลือดคำหนึ่งกระอักออกมาจากปากของมั่วเหออยู่ความตกใจและหวาดกลัวปรากฏพอชั่วพริบตาเขารู้สึกได้ว่าเคลื่อนลางเทวะภายในร่างสีทองได้แตกสลายไปแล้วเมื่อปราศจากการควบคุมของมั่วหัวอยู่ร่างสีทองก็กลับมาควบคุมตัวเองสายตามองร่างโบราณนั้นด้วยความกลัว นี่เป็นความกลัวที่เกิดจากการเผชิญหน้ากับคนที่อยู่เหนือกว่าตัวเอง ดังนั้นมันจึงเปล่งเสียงหวาดกลัวออกมาและตั้งท่าจะหนีมันไม่กล้าสู้กับร่างมหาเทพนิรันดร์อีกต่อไป แต่ขณะมันกำลังหนีรัศมีที่อยู่เบื้องหลังร่างมหาเทพนิรันดร์ก็ค่อยๆรุกโชติช่วง เคลื่อนลงมาห่อคลุมร่างสีทองเอาไว้ พร้อมกับรัศมีที่ปกคลุมนั้นร่างสีทองเข้มก็ร้องโหยหวนด้วยความสิ้นหวังขณะร่างถูกหลอมอย่างรวดเร็วจากวงรัศมีมันได้แต่ร้องโหยหวนแต่ก็ไม่อาจต้านทานได้เพียงไม่กี่สิบลมหายใจก็หดกลายเป็นเม็ดสีทองเข้มเท่าฝ่ามือ เม็ดนี้เข้มและปกคลุมไปด้วยลวดลายลึกลับภายในอัดแน่นด้วยแก่นอมตะที่ไม่อาจจินตนาการได้ ด้วยแรงดูดนุ่มนวลร่างมหาเทพนิรันดร์ก็กลืนกินเข้าไป เมื่อเม็ดสีทองถูกกลืนกินทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ดังกึกก้องพร้อมกับมังกรสายฟ้าพิโรธคำรามขึ้น นี่เป็นรัศมีของร่างมหาเทพนิรันดร์กระจ่างใสเปล่งประกายไปทั่วฟ้าดินวงแสงเบื้องหลังศีรษะร่างมหาเทพนิรันดร์ก็ปลดปล่อยพลังลึกลับ ทุกคนที่อยู่นอกเจดีย์สามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดันลึกลับที่อธิบายไม่ได้ซึมผ่านเจดีย์หวันกู่ นั่นเป็นความผันผวนที่ทำให้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซิงยังรู้สึกหวาดกลัว เมื่อมองไปที่ภาพเงาลึกลับทุกคนก็เกิดความเข้าใจเพราะกับแววตาตกตะลึง ที่แท้ร่างลึกลับนี้เองที่เป็นร่างมหาเทพปฐมกาลของแท้ ร่างมหาเทพนิรันดร์ร่างสีทองนั้นเป็นเพียงแค่ของปลอม ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเมื่อคู่นี้ร่างสีทองถึงไร้พลังเพราะของแท้ยังไงซะก็ไม่มีวันแพ้ของปลอมได้แม้แต่ชิงเหยียนจิ้งก็ตกใจฟูทูเฉียนเองถือกับหายใจเนี่ยแทบจะไม่ออก ภาพเงาลึกลับที่มู่เฉินได้ครอบครองคือร่างมหาเทพนิรันดร์ของจริง เสาตรงหน้ามั่วเหอเทียนก็ถูกบีบจนแตกเขามองภาพนั้น คู่ต่อมาเสียงเต็มไปด้วยความโกรธและจิตสังหารก็ถูกส่งไปยังผู้อาวุโสเผ่ามั่วเหอทำให้ทั้งหมดตัวสั่น ออกคำสั่งเผ่ามั่วเหอเตรียมพร้อมสำหรับสงครามดวงตาเขาแดงก่ำขณะมองมู่เฉินไอเด็กเวรแกกล้าเอาของจากเผ่ามั่วเหอของข้าไปหรือต่อให้แกจะได้รับการคุ้มครองจากเผ่าฟู่ถูข้าจะทำให้แกคายมันออกมาจนหมด ภายในเจดีย์หวันกู้ใบหน้ามั่วเหอโหยเคลือบด้วยความตกใจและหวาดผวาขณะมองร่างมหาเทพนิรันดร์จากนั้นมองไปยังตำแหน่งที่ร่างสีทองหายไปสีหน้าพวกเขาเหวอไปหมด ในที่สุดเขาก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ภาพเงาลึกลับเบื้องหน้าคือร่างมหาเทพนิรันดร์ของแท้ร่างสีทองนั้น ที่เขาจ่ายราคาออกไปมากมายเพื่อควบคุมเป็นเพียงของปลอม คำตอบนี้ทำให้ใบหน้ามั่วเหอโยกระตุกดวงตาแดงก่ำขณะมองร่างมหาเทพนิรันดร์เขาเต็มไปด้วยความอิจฉาเป็นไปได้ยังไงร่างมหาเทพนิรันดร์ตกอยู่ในมือไอ้เด็กนั่นได้ยังไง เขาพูดพร้อมดวงตาแดงก่ำ เห็นชัดว่าเขาไม่อยากยอมรับความจริงที่โหดร้ายที่ร่างมหาเทพนิรันดร์ถูกคว้าไปต่อหน้าต่อตาร่างมหาเทพนิรันดร์เผ่ามั่วเหอของข้าเฝ้าพิทักษ์เจ้ามาเป็นเวลาหลายหมื่นปีทำไมเจ้าถึงไปเลือกคนนอก มั่วเหอโหยนั้นคำรามออกมาทว่าร่างมหาเทพนิรันดร์กลับไม่ตอบสนองต่อเสียงคำรามนั้น ร่างเทสวรรค์เป็นการดำรงอยู่ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งมีใยแห่งสติปัญญาแต่มันไม่ได้มีจิตสำนึก ในความคิดของมันแม้มั่วเหอโหยจะแข็งแกร่งกว่ามู่เฉินแต่เขาไม่ใช่เจ้าของที่เหมาะสมที่สุดมู่เฉินมองไปยังมั่วเหอโหยจากนั้นก็เหยียดนิ้วเอาแก่นอมตะของเขามามั่วเหอโหยไม่เพียงวางแผนเล่นตุกติกกับเขาแต่ยังบีบให้เขาต้องทำลายร่างเทพสุริยะนิรันดร์มีหนำซ้ำยังพยายามเคลื่อนไหวจัดการเขาอีกนี่เป็นหนี้ที่ตัวเขาจดเอาไว้แล้ว เมื่อสถานการณ์พลิกกลับ จะมีเหตุผลอะไรที่จะปล่อยให้มั่วเหอโหยจากไป แกบังอาจมั่วเหอโหยร้องขึ้นพร้อมใบหน้าเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ทว่าทันทีที่สิ้นเสียงร่างมหาเทพนิรันดร์ก็ก้าวออกไปปรากฏตัวต่อหน้ามั่วเหอโหย ใบหน้าของเขาเขียวค้ำขณะคลื่นลิงรุนแรงไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายเขาถอยออกไปในพริบตาก็ไปไกลหลายหมื่นจัง แต่เมื่อเขาถอยกลับร่างมหาเทพนิรันดร์ไม่ได้ไล่ตามเพียงแค่ยื่นมือออกไปคว้ามั่วเหอโหย ทว่าท่าคว้านั้นทำให้คว้าดินนั้นหยุดนิ่ง มั่วเหอโหยเองก็คล้ายกับแมลงที่ถูกแช่แข็งไม่สามารถขยับร่างกายได้มีเพียงความกลัวเท่านั้นที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าเมื่อร่างมหาเทพนิรันดร์ชี้มารัศมีสีม่วงทองก็รวมตัวกัน ด้านหลังมั่วเหอโหยร่างเทพสุริยะนิรันดร์ถูกเรียกขึ้นมาโดยไม่มีการควบคุมยามนี้มั่วเหอโหยรู้สึกกลัวจับใจเมื่อร่างมหาเทพนิรันดร์กำมือแน่นร่างเทพสุริยะนิรันดร์ของมั่วเหอโหยก็ถูกปกคลุมด้วยรอยร้าวก่อนจะระเบิดออกพร้อมกับแรงดูดจากปากร่างมหาเทพนิรันดร์ก็กลืนกินแก่นอมตะเข้าไป มัวเหอโหยก็ได้รับอิสรภาพทันใดนั้นก็กักเลือดคือหลิงรอบตัวก็อ่อนลงเห็นชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บหนักมู่เฉินแกบังอาจกล้าทำลายร่างเทพสุริยะนิรันดร์ของข้ามัวเหอโหยคำรามขณะมองมู่เฉินเมื่อแกนอมตะของร่างเทพสุริยะนิรันดร์ถูกเอาไปร่างเวสสวรรค์ของเขาจะถูกทำลายถ้าเขาไม่ได้เริ่มต้นฝึกฝนใหม่ก็เป็นไปไม่ได้จะสร้างร่างเทพสุริยะนิรันดร์ขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับเขาแล้วนี่เป็นการระเบิดครั้งใหญ่ แกทำให้ข้าต้องทำลายร่างเทพสุริยะนิรันดร์ของตัวเองข้าก็เลยทำมั่งก็เจ้ากันดีนะ ทางด้านมั่วเหอโหยเนี่ยโกรธจนลูกตาแทบถลน ท่าทางน่ากลัวราวกับว่าเขาจะขบหัวมู่เฉินให้ขาดดูเหมือนว่าแกจะไม่พอใจนะพอเห็นท่าทีนั้นมู่เฉินก็จ้องและชี้นิ้วไปทางมั่วเหอโหยพร้อมกับจิตสังหาร แล้วไงล่ะแกกล้าฆ่าข้าหรือ แววตามั่วเหอโหยเนี่ยเปลี่ยนไปที่นี่คือเผ่ามั่วเหอถ้ามู่เฉินกล้าฆ่าเขาก็จะตกที่นั่งลำบากแน่เขาไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะกล้าทำฆ่ามันซะแต่เขากลับคิดผิด ดวงตาร่างมหาเทพนิรันดร์ก็เลื่อนไปมองมั่วเหอโหยยามนี้นางหัวอีกฝ่ายช้าหนึบสายตามองมู่เฉินเล่ากับไม่เชื่อเห็นชัดว่าเขาไม่คิดมาก่อนว่ามู่เฉินจะกล้าฆ่าเขาจริงๆแต่จากน้ำเสียงนั้นเขารู้ว่านี่ไม่ใช่มุกตลกแน่แกบ้าไปแล้วหรือไง มั่วเหอโหยกัดฟันข้าขอถอนตัวเมื่อร่างสีทองถูกจัดการเขาก็รู้สึกได้ว่าสามารถถอนตัวได้แล้ว มิติโดยรอบก็บิดเบี้ยวก่อนเขาจะถูกส่งออกไป แต่ก่อนเขาจะหายไปนั้นเขาเห็นรอยยิ้มมู่เฉินมู่เฉินอย่าเพิ่งดีใจไปแม้แกจะได้รับร่างมหาเทพนิรันดร์แต่แกต้องเอาออกจากเผ่ามั่วเหอให้ได้ก่อน จากนั้นเขาก็หายไปจากเจดีย์หวันกู มู่เฉินมองมั่วเหอโหยและพูดว่าที่ตอนวิ่งหนีนี่เร็วจริงๆ ถ้ามั่วเหอโหยคิดอยู่ที่นี่เขาก็ตั้งใจจะฆ่าอีกฝ่ายจริงๆถึงแม้เขาจะปล่อยให้อีกฝ่ายหนีไปแต่เผ่ามั่วเหอก็ไม่ปล่อยเขาอยู่ดีเนื่องจากเขาได้รับสืบทอดร่างมหาเทพนิรันดร์ในเมื่อเป็นแบบนี้ทำไมเขาต้องให้หน้าพวกมันด้วย ตัวมู่เฉินก็มองไปยังเยี่ยชิงที่นอนอยู่บนพื้นไม่คิดเลยว่าร่างมหาเทพนิรันดร์จะตกอยู่ในมือเจ้าได้ เยี่ยชิงพูดว่าแต่ก็ดีกว่ามอบให้กับไอ้หน้าหนาอย่างมั่วเหออยู่เจ้าระวังตัวด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าร่างมหาเทพนิรันดร์จากไปพูดเสร็จเขาก็เงยหน้า ข้าขอถอนตัว ขอบคุณสำหรับคำเตือนข้าจะระวังตัวไว้เยี่ยชิงก็ยิ้มร่างถูกปกคลุมไปด้วยความผันผวนของมิติก่อนจะหายไป หลังจากเยี่ยชิงไปแล้ว ตัวเขาก็อยู่ในเจดีย์หวันกู้เพียงผู้เดียว เมื่อทั้งมั่วเหอโหยและเยี่ยชิงไปกระจกทั้งสองบานก็แตกออกการมองเห็นภายในเจดีย์ก็หายไป กระจกหายไปแล้ว ทุกคนนอกเจดีย์กลับเงียบกริบ พวกเขารู้สึกได้ถึงแรงกดดัน ซึ่งมาจากมั่วเหอเทียนที่หน้าตานิ่งเฉยบนแท่นนั้น มั่วเหอเทียนมองไปยังมั่วเหอโหยที่ปรากฏตัวยังเย็นชา เขาไม่พูดอะไรเพียงแค่เอามือไพล่หลัง ความเงียบนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ นี่ช่างคล้ายกับความสงบก่อนพายุใหญ่จะปรากฏ ทุกคนรู้ดีว่ามั่วเหอเทียนไม่มีทางปล่อยให้มู่เฉินนำร่างมหาเทพนิรันดร์ออกไปจากเผ่ามั่วเหอแน่ แม้เขาจะเป็นเจ้าของที่ร่างมหาเทพนิรันดร์เลือกแล้วก็ตาม เมื่อมองไปที่มั่วเหอเทียนที่หลับตา ชิงเหยียนจิ้งก็สัมผัสถึงความผันผวนรุนแรงจากอีกฝ่ายได้ ทว่านางไม่ได้สนใจเรื่องนี้ นางเอาแต่มองเจดีย์ด้วยความเฉียบคมและความเด็ดเดี่ยว ถ้ามั่วเหอเทียนกล้าทำอะไรลูกชายนางล่ะก็ งานนี้นางไม่ถอยแน่ แม้จะหมายถึงสงครามเผ่าก็ตาม ส่วนผู้ทูเฉียนก็เริ่มกังวล และมองไปยังชิงเหยียนจิง ความคิดของนางทำไมเขาจะไม่รู้ นางไม่ปล่อยให้เรื่องสงบลงแน่ ถ้ามั่วเหอเทียนกล้าแตะต้องบุตรชายของนาง ถึงเวลานั้นจะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยต่อไป เหตุการณ์นี้จะเขย่าไปทั่วมหาพันภพ แต่ตอนนี้นางเป็นผู้อาวุโสใหญ่ที่เป็นตัวแทนของเผ่าฟู่ถู หากมั่วเหอเทียนไม่ยอมไว้หน้าให้นาง นั่นหมายความว่าเขากำลังดูหมิ่นเผ่าฟู่ถู แม้เผ่าฟู่ถูจะด้อยกว่า แต่พวกเขาก็เผชิญหน้ากับเผ่ามั่วเหอโดยทุกสิ่งที่พวกเขามี หากอีกฝ่ายทำเกินไป นอกเหนือจากนั้น ฟู่ถูเฉียนเองยังพอใจในตัวของมู่เฉินมาก ขณะเขาเห็นควรแล้วว่าชายคนนี้สมควรดำรงตำแหน่งประมุขเผ่าฟู่ถูสืบต่อไป ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ไม่มีทางที่เขาจะถอยหลัง ภายใต้ความกดดันของทั้งสองเผ่าโบราณ ทุกคนรู้สึกกลัว พวกเขารู้ว่าช่วงเวลาที่มู่เฉินก้าวออกจากเจดีย์หวันกู การต่อสู้สะเทือนปฐพีจะปรากฏ นี่จะทำให้เกิดคลื่นลูกยักษ์ในมหาพันภพ ขณะที่บรรยากาศภายนอกตึงเครียด ในเจดีย์มู่เฉินมองเห็นแสงรวมตัวกันเป็นร่างบางคน นี่ก็คือจิตวิญญาณของเจดีย์หวันกู ยินดีด้วย ตอนนี้เจ้าคือเจ้าของคนใหม่ของร่างมหาเทพนิรันดร์แล้ว มู่เฉินก็โค้งคำนับร่างสั่นแสดงถึงความตื่นเต้น เขาทำงานอย่างหนักมากมายเพื่อวันนี้ จากคำพูดประโยคถัดมาของจิตวิญญาณเจดีย์หวันกูทำให้เขาสนใจมากขึ้น นอกจากนี้เทพจักรพรรดินิรันดร์ยังเตรียมของขวัญไว้ให้กับเจ้าด้วย โอเคครับ เจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ